นี่เลยคุณผู้ชม นางในนวคดี สุราษฎร์ธานีนั่นเอง วันนี้มาในชุด
The Malias of มาเอ้ยจำไม่ได้ The Malias of ศรีวิชัยค่ะ
ว้าว สุดยอดมาก สวยงามมากเลย
เป็นชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปปั้นค่ะของคนในยุคศรีวิชัยแล้วก็นำออกมาประดิษฐ์
ค่ะ อืม
แล้วก็สร้างสรรค์ให้เป็นชุดที่เราใส่
ค่ะ
แล้วก็ให้ดูทันสมัยขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้เห็นชุดในยุคของศรีวิชัยครั้งแรกค่ะ
ได้ อืม ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ารู้สึกวันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ
ได้ เลย
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แสดงศักยภาพของตัวเองแบบ 100% หลังจากที่เราได้ปลดล็อกแล้วในหลาย
ค่ะ อืมค่ะ ใช
ๆ ค่รั้งวันนี้ก็ตั้งใจแล้วก็ประทับใจแล้วก็ภูมิใจในผลงานตัวเองที่สุดเลยค่ะ
ได้ค่ะเอาฝากไอจีคุณผู้ชมทางบ้านได้เลย
ค่ะก็สามารถติดตามรักนะคะ ได้ช่องทาง Instagram นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook แล้วก็ IG นะคะ IG รักสุรัก LUASULA ค่ะแล้วก็สุรักรัก
ได้
SULAX แล้วก็ LUX ค่ะ
ขอกำลังใจแม่ๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ขอกำลังใจนะคะจากแม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ผลงานของเราคิดว่าประทับใจแม่ๆค่ะ แล้วก็คิดว่าในรอบต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นรอบ prelim รอบ final นะคะ ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีรักจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุด เป็นรักในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องรักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย นี่เลยคุณผู้ชมนางนวคดีสวยมากเลยวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม
แนะนำชุดก่อนวันนี้
่ มาในนามสับปะรดของประจวบคีรีขันธ์ค่ะแม
ว้า
่ เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
วเป็นยัง บอกถึงแบบว่ารสชาติเลยเปรี้ยวจี๊ด
รสชาติเปรี้ยวจี๊ดหวานหน่อย ซึ่งมันตรงกับ character มิมีมากๆมิมีเป็นคนที่แบบว่า
ได้เลย
เอ้ย มีความเปรี้ยวแต่ก็มีความหวานอยู่ในตัว ก็เลย present ออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะวันนี้ดีใจมาก
ได้เลยได้เลยขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ฝากเป็นกำลังใจให้กับมิมีด้วยนะคะมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ในรอบต่อๆไปนะคะ เราจะได้เจอความอลังการอย่างแน่นอน เหลืออีก 3 แมตช์สุดท้าย วาทศิลป์ prelim final จองตั๋วกันหรือยังคะไปจองตั๋วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้เจอความอลังการของสาวๆทั้ง
ได้เลย
77 จังหวัดอย่างแน่นอนค่ะแม่
ได้เลยฝากไอจีคุณผู้ชมได้เลย
สำหรับ IG มิมีนะคะ me_kansuda ค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลยศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ
ขอกำลังใจคุณผู้ชมเลย
ค่ะยังไงก็ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้มิสแกรนด์ศรีสะเกษด้วยนะคะ แป้งโกกิติยาพลานนท์ค่ะ และที่สำคัญรอบวันที่ 26 นี้นะคะ หมอลำ Rising Star ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมผัวมาด้วยนะคะ
ได้เลยขอฝากไอจีคุณผู้ชมได้เลย
สำหรับ IG นะคะ pango.kittiya ค่ะ แป้งโกกิติยาค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยหมดเลย รถกับคุณรถสวยมากโอเค สุดยอดมากอุ้ย อ๋อ รถกับคุณรถสวยมากโอเค สุด ยอดมากอุ๊ย